บ่าย 2แล้วมั้ง
สบายดีป่าลุง สบายดียามเที่ยงๆ ฮ้อนแฮงเลยเนาะ
เหื่อบ่นั่นน่ะ เหื่อ ตอนนี้อยู่ไส
อยู่บ้านแก่งแฮด
บ้านแก่งแฮด อยู่บ้านแก่งแฮดพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีแล้วก็สวัสดี ออกมาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาหาแนวกินเนาะ ออกมาหาอยู่แนวกิน แนวอยู่แนวกิน หมายความว่าออกมาหาแนวกินว่าซั่น เดียวกันเนาะ ลูกสาวอยากตำป่าตำรวมว่าซั่น เลยมาสั่งเบิ่ง จักสิแซ่บบ่แซ่บจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อฮ้านนี่ ฮะ
ฮ้านนี่บ่เคยกิน
เจ้าเคยบ่ จะเป็นแนวใดตอนน่ะเนาะ
มาตอนนั้นเลย
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสั่งอยู่ มากินอยู่เฮือนพุ้นละ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่พาลูกสาวไปซื้อตำมาเนาะ มาฮอดเรียบร้อย
หุ่นบ่แก้ว
มื้อนี้ก็บ่มีคลิปหยังลงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เพิ่นมาถ่าย
ช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปโปรโมชั่นกินพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เนาะ
เพิ่นอยากกินหมากโมบ่จักเพาะ
ได้กินกับกิน
หมากโม
กินหมากโมบ่ นี่ได้ตำก็ได้สองตำ ร้อยสาวไล่เพิ่นมาเปิดให้เบิ่งเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วได้มานอนอยู่ฮ่มค้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเตียง เตียงเฮาก็เฮ็ดเองนี่ เฮาก็เฮ็ดใหม่ๆ นี่เตียงนี่ สดๆ ร้อนๆ เลย เตียงนี่ก็เฮ็ดสดๆ ร้อนๆ ฮะก็แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในฮ่มค้อนี่ ข้างเฮือนนี่แหละ มีเปลอีกสองเปลพุ้น ให้นอน อยู่ในเฮือนนะมันอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนนั่นแหละ สาวไล่มานะ อย่าพาตัดสินในหน้าตา สีหน้าตามันเนาะ ต้องไปตัดสินอยู่รสชาติ ต้องไปตัดสินที่รสชาติ ถุงละ 10,000 กีบพี่น้องเอ้ย
ตำรวม ตำรวมหรือตำข้าวปุ้นเนี่ย
จัก ว่าสั่งตำรวม แต่เขาตำข้าวปุ้นมาให้นี่ก็สิแม่น เป็นไงพี่น้อง สีสัน
ตำข้าวปุ้น
แก้วนะพ่อ
สีสันหน้าตาพี่น้องเอ้ย
มันสิให้กินแต่เลือดนี่
มาถ่ายดู
บ่ขาดเลือดนะ
ถ่ายดู
ตำรวมแต่ว่ามีแต่เลือด จักมันรวมไปสร้างของเพิ่นดอก
ตำกับปุ่น ตำรวม
บ่แก้วฮ้อน ฮ้อนบ่
ผ่าของหวานตบไปเลย จานแก้ว อาจารย์แก้ว
ถ้ากิน เพิ่นอยากกินหมักง่
จานแก้วฮ้อนบ
ู
เดี๋ยวโง่
แน่บอกหมักงูอยู่นะพ่อ
นะครับผม หน่อยเท่าไหร่นะ
10,000
อยากกินแต่หึง
10,000แต่ว่าค่อยต่อเอา2หน่วย15,000กีบ ก็เป็นจังใดบุแดงบ่
แซ่บได้เป็นมวนนี่นะ
คิดว่ามังโมจินตลาบ่แม่นเนาะ
อุ้ยยังบ่สุกค่ะ
กำลังดีแข็งๆนั่นนี่นะ
เลือกเอง
เนื้อบึงขวัญมันก็หุ้ เขาหักปิดใหม่ๆอันนี้
กิน ของเผ็ดของข้าวฮ้อนๆเผ็ดๆเลยตบของหวานพี่น้องเลย
กิน มื้อลูกสาวก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยตามใจอยากกิน
น้องลาดาวันสิเมียบ้านแล้วจะมาส่งเขาโรงเรียนแล้ว
เปิดเฮียนแล้ว
ลงมือโลดลาดาวัน
ตำยังก็ตำข้าวปุ้น
เอาข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นนำกันเด้อป้าเด้อลุง
สีมังโม่เพิ่นก็สีประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย มังโม่ก็ปิดใหม่ๆ
โมหากระปิดใหม่ๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นไดไร รสชาติเป็นอย่างไร
บ่เผ็ด
เขาบอกว่าจะไปตัดสินนั่น อย่าไปตัดสินด้วยหน้าตาต้องตัดสินด้วยรสชาติ
ตำแซ่บกว่า
หืม เคยตามแซ่บกว่าว่าซั่น ก็เอาไปแล้วบาทนี่ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ก็บ่แม่น วิพากษ์วิจารณ์หานเขาดอก เฮาบ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้
เด้อพี่น้องเด้อ กินนะ
จัดไปละดาวัน มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย อาแก้วอาหารจะกินก่อนบังครับ จานแก้วบ่กินอีก
แล้วขึ้นป้ายใช่ไหมล่ะ
ลงมา
ขึ้นป้ายจะบ่ตำนะ
บ่ได้
นั่น
อันอย่างไปถามลูก เขาว่ามีตำป่าตำรวมอยู่บ่ ถามว่ามีตำรวมบ่วะ เขาก็ว่าเอาจากธงเขาว่าเยี่ยว มันก็สิมีตัวมันจากถามนั่นน่ะเนาะ มาพี่น้องเอ้ย จัดมาให้ซองธงก่อนแล้วว่าญาตินั้น ลูกกับเมียบ่อิ่ม
เราเอามาเลย
กินนะมันเบิดนี่ผู้ตามมากับพุทธนะ
ก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่บ่แก้ว
แม่นความตำรวมมันเนาะ ตำรวมมะเขือกับเลือด
เป็นไงเด้อ
มันคือว่าบ่เผ็ด
ข่อยนี่ว่าบ่เผ็ด มันมาเถอะ
มากินบ่กินบ่แก้วขอมาหาเขา
เจ้าอะไรคือว่าบ่เผ็ด
กับบ่เผ็ด
เผ็ดบ่ ไป
เผ็ดก่อน เอา
หลายจริงกัน
ไก่ตัวนี้ก็ดี
ปกติตำรวมมันสิมีหยังไหน
มีหอย
ตำรวมแล้ว
แกง
ทางไทยเขาก็ใช้ทำแล้ว มันปลาหมึก
จะเบิ่งดูแม่ มาหาเจ้า
ตำรวมเขา
มันเด็ก
เข้าใจอยู่ช่วงนี้ของมันขาดมาจัก เลยมีแค่นี้
ฮะ
หรือว่าห้านนี่เขาเฮ็ดแบบนี้บ่
แบบนี้ มันเขาไม่เรียกตำรวมเขาเรียกว่าตำซั่วตำซั่ว
หันปั๊มน้ำมันได้ซ้ำมีหยังแม่
กระปุ่นกับมัน มะฮุง
ตัวไอ้น้ำมาปีจะแม่ว่าสิ
เราคือไปซื้อห้างนะคะ
ได้ไหม
ห้างก๋วยเตี๋ยวนี่เนี่ย
เอาไงห้างก๋วยเตี๋ยว
ไปกับห้างอัน นี้ก็มันเขาไปกินผัดกะเพราละ ไปกับห้างมันเขาไปกินผัดกะเพรานั่น มีเน็ตนั่น
ห้างตุ๊กตานะ
ค่ะนั่นแหละ
ห้างที่ไปนั่งกินกับเขาอีแม่ตอนนั้นนะบอกแต่นี่แล้วจะเพราะว่าห้างได้อีก
อ่ะแม่นใช่ป่ะ
เออเนาะ
แต่คนที่คิดว่าหันตามสั่ง
โอ้ย เข้าใจว่าห้างได้อีก
พอคิดออกแล้ว ตำป่าเธอนะตำรวมเธอนะเธอตำบ่เป็นดอกแบบนี้แล้ว เคยสั่งกินแล้ว ที่ไปนั่งกินตอนนั้นเลย เขาสั่งมาแล้วแบบนี้ พอเขาเจ้าอยู่ปั๊มที่แล้ว อยู่อาหารตามสั่ง
ปั๊มแล้วก็ปั๊มมันปิดยังว่ามีห้างเดียวห้างตามสั่ง
พอเขาเจ้าอาหารตรงกันนั่นติดกันนั่น
เฮ้ยห้างติดกันสิเป็นอย่างนี้
พอยังถามเอาเขาขึ้นป้ายบอลลอนนะ บริสุทธิ์ตามรถแต่ว่า
เผ็ด ไปกินมากับเผ็ด
บ่แม่นเจ้าอันนั้นบ่ น้ำมันพริกบ่
อืม
มะม่วงซื้อหาได้จ้ะ ปั๊บพุ
หมูอยู่ตลาด ร้านขายปลา อืม มาเห็นธงมัน
แซ่บนั่นหรอ
เห็นเส้นกระปุ่นในธงพากมาต่อธงมันจะไปซอดอยู่
ดู กินไปกินมากับเพชร
เผ็ดคือกันติ
ฮะใช่ป่ะ มันว่าเจ้าจะเอามันหอกกะ
มาเผาไม่ไล่อยู่ กินมาบังนึง
นั่นนั่งอยู่ผมเหาะยังเหาะ
ลาประจากพี่น้องเว้ย เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดหมากกระดิ่งเด้อป้าลุงดันขึ้นดันขึ้นหน่อยเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดี